One, two, three, come on!
หลังจากที่เรา ไปดูควายเรียบร้อย ควายก็อยู่ในคอกไปที่เรียบร้อย หลังจากนี้เล่นน้ำกับน้องเลยแล้วกัน เดี๋ยวดู สระว่ายน้ำที่บ้านน้อง สระว่ายน้ำ เป่าลม เป่าลมเอง เดี๋ยวเราจะลงไปเล่นกัน เอาละตอนนี้เดี๋ยวเราจะลงเล่นน้ำกันกับน้องเลย ไปใส่แบบนี้แหละ ใส่แบบนี้แหละ อยากจะใส่เสื้อขาวนะแต่ก็ เดี๋ยวมันจะเป๊า เราใส่เสื้อลายเลย บอเล่นบอเล่นไปเฮียนกัน โอ้ เข้าท่านะทุกคนเดี๋ยว เราจะมาเล่นน้ำกันเนี่ย ทุกวันเลยเราจะหาอะไรมาเล่น
น้ำแข็ง
สบาย โอ้เหมือนแช่อ่างอะทุกคนแช่อ่างเลย โอ้น้ำเย็นเลยนะ จากที่เมื่อกี้คือแบบร้อนๆอะตอนนี้เย็นมาก มาว่ายน้ำแข่งกันมา
โอ้ยแม่ง
ดำน้ำแข่งกันดีกว่า เดี๋ยวพี่กับน้องจุ๊บแจงจะดำน้ำแข่งกันนะ
คนละสีเลยอะ
เดี๋ยวถ้าใครแพ้ ใน3รอบนี้นะ จะ มีบทลงโทษนั่นก็คือแทงปลาไหลนะทุกคน หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เย้ชนะ หนึ่ง
สอง
สอง สาม ไอ้ยา สามีปีการแสดงมาลงที่หลัง
หนึ่ง สอง
ไอ้ยา
อุ้ย อุ้ย
พี่แพ้นะทุกคน บทลงโทษก็คือ แทงปลาไหลในน้ำ10 รอบเลย แทงปลาไหลท่าพิสดารเอาแทงปลาไหลในน้ำ
หนึ่ง
1 2 6 บดูหู3
สอง
4 5 6 7
โอ้มันกว้างอยู่นะ
8บ้างดิ9
10
10เชื่อไหมว่าวันพรุ่งนี้ปวดขาแน่นอน
โอเค
เราจะแข่งกันดำน้ำอีกรอบหนึ่งโดยการ นอนหงายลงไปอย่างนี้เลย ถ้าใครขึ้นมาก่อนถือว่าแพ้ มาจ้ะ
หนึ่งสองสาม
ลงดังเลย
วอร์มก่อนวอร์มก่อน
วอร์มก่อนแป๊บนึง
วอร์มก่อน
โคกโคตร
กี่รอบนะหนึ่ง
หัวจะโคกนี่ไหม
สองสาม เริ่มเจ็บแขน หนึ่งสองสาม
ยังไงอยู่กันนั่นโอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด แผ่นแปะรอบนี้เต้นเดี๋ยวจะมีหนึ่งผลงานเพลงลอยๆขึ้นมา เต้น
หนึ่งสองสาม
สุดยอดสุดยอด
อ๋อเสมอไปแล้วหนึ่งสองสาม
โอ้ย บ่ยังแต่กะหันยังสองสามรอบแล้วเบิกอะ หันยังไปสองสามรอบแล้วเบิกอะ คุณผู้ชมว่าใครแพ้ คุณผู้ชมว่าใครแพ้ พี่หรือน้องจุ๊บแจง ปีเป็นคนล่าง ต่อเป็นคนเต้นนั่งเต้นเนี่ย
ใส่ดนตรีก็ได้นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะ3 2 1เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากันนุ่นลงมากับโบโบค่ะ โบค่ะ หนูชื่อโบมากับนุ่นลงมากับเจน
ลัน
นุ่น
นุ่นค่ะ
อ้าวลืมนุ่นลืมนุ่นลืมนุ่น
นุ่นค่ะ
นุ่นค่ะ นุ่นค่ะ หนูชื่อนุ่นมากับเจนแล้วก็มากับโบ
ลันลันลา
ลันลันลา ลันลันลันลา
ลันลันลันลาสรุปเต้นทั้งสองนะคะ
มามา มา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 ออกมาเต้น
มาออกมาเต้น ลันลัน
ลันลันลา ลันลัน
ลันลัน
มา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 ออกมาเต้น จบแล้วสำหรับการเล่นน้ำวันนี้ก็เป็น สนุกสนานมากพี่กับน้อง ต่อไปจะเป็นอะไรรอติดตามพวกเราใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe
กดถูกใจ
กดแชร์ด้วยก็ดีแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย